สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา Trasher Bangkok ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมา React Performance Video Sticky
Sticky
Kiss of Life
เย้สาวๆจูสวีทมาเต้น performance ถ้าดูแล้ว
โดนตกไม่ไหว
โดนตกไม่ไหวจริง
Sticky Sticky
วันนี้แบบเดินเดินเดินตลาดยังร้องเพลง
อืม อยู่ในหัวทั้งวัน
How long
คือจริงๆมึงอยู่ๆมันก็ทำขึ้นมาจริงๆนะ
ใช่เพลง
จริง
อืม
มาติดหูมาก
เพลงติดหูจริงๆ
อืม
อืม
แล้วไป Water Bomb อีก
โอ้โ
เออ
โห
ห
คลิป Water Bomb อ่ะขึ้น
ไม่ไหวอ่ะ
feed ทวิตเตอร์นี่แบบ
เขา
จูลี
สุดๆอ่ะที่สุดอ่ะ
ไป่ถอดเสื้อบน Water Bomb อีกแล้ว
เอ็ม วี พีจูลี่
ที่สุดอ่ะ
โอ้โห
อืม เพลงนี้จูลี่ไปเลย
เขาโหเห็นบน Water Bomb อ่ะ ทั้งสี่คนเต้นกันแบบเชียเต้นเพลงเดียวเราพักเลยหรือเปล่าวะดูแบบเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแบบว่า
ปวดโพกเห็นแล้วปวดโพกเหรอ
ดูแบบเออดูปวดหัวใส่แบบเต็มที่มากอะแล้วก็เสียงเชียร์
จริง ใช่เสียงแฟน
โอ้
โอ้
คลับอะอ้า
โห
ว
เขารออยู่เนาะเอาเขาจริงอะเนาะ
อืมเพลงก็น่าดูจริง
ใช่ น่าดูถ้าเราอยู่เกาหลีเราก็ไปอ่ะ
เหมาะสม
ๆ อืม
เหมาะสมกับ Water Bomb สุดๆ
ใช่
เหมาะสม
Kiss of Life อะนัตตี้ที่ขึ้นไปโชว์กับ
ใช่ โฮลี่แบง
เจปา
บอสอะ
อ่ะ
แล้วก็เต้นกับโฮลี่แบง
กับบอสอืม
สุด
โหได้สุดๆอะมาสุดๆเลย
เนาะ
สุด
อะ
ป่ะ
มา
เหมือนจีไอดอล
พัทยาอีกแล้วเหรอ อุ้ยระวังจะพัทยา
เออ
อ๋อไม่ใช่ดิเขาไม่ได้ถ่ายเมืองไทย
โอ้อุ้ยนัตตีแบบ
โอ้โห ตัวเงาปะเมื่อกี้
ผิวแทนอะ
ๆพี่แทน
ใช่
เออไป
โห
จึกจึกจึก้จึก
โอ
How long
Fall in love
ถ้าเต้นแบบมันไม่หยุดอ่ะ
จริง
อืม
จริงไม่มีท่อนแผ่ว
<laughs> มาเออ
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
เออ Sticky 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 เออ
เออเต้นให้ทรายระเบิด
อืม
ไปโอ้โห
เออ เออ
โอ
โอ้
้
ถอดไหม ไม่ยอมเสื้อกันเหรอ
เออทำไมอ่ะ
โอ้เสียใจอ่ะเขาไม่ถอดเสื้อ
น่าจะโปไป
เออน่าจะเซ็กซี่เกิน
เข้าโอ้โหอุ้ยท่อนของฮานุนเยอะเนาะ
เออ
เอาไปไหนนะตี้เดินไปไหนอะลูก
มันมีท่อนเดี่ยวเขา
อ๋อ อ่าช้อนมา
เออ เอา
ทราย
ช้อนมา
เออ โอ้
โอ้โอ้
โอ้
ย โอ้ย
เอาให้ทรายระเบิดเอาให้ทรายระเบิดลูก
ทรายกระจุย เออ คุยกัน
นี่
คุยกัน
เออเบลมาสั่งสอน
เธอจะทำแบบนี้บนทรายไม่ได้
เออ
ลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอเต้นดีๆลุกขึ้นมาเต้นดี
เออ
แต่คนนี้มากคือไม่แผ่ว
ท่อนย้วยเอวอันนี้มันดีว่ะดูเพลินนะ
เออ
เนาะ
อ่ะ
เออ
โอ้ย
อือหือ
โอ้ ย
หมุนโพกอ่ะ ไป
โอ้
อืม
โอ้ย
มาอ่ะ
เออ
เออ
เฮ้ย
เออเออ
ตัวจะหัก
เที่ยเขา
กระดอกกระแดะดีว่ะหุย
ซ่อมแซมข้อต่อกันยังไงวะ
อุ้ยฟ้าจะมืดแล้ว
เรียกกลับบ้านอย่างเงี้ยหรอ
เออ โห
โอ้ย
สุด
สาวจูบ
คิว
ๆเสียดายที่เพลงนี้มาไม่ทันสงกรานต์บ้านเรา
เออจริง
แต่แต่นี่เชื่อว่าสามารถเลี้ยงได้ถึงปีหน้า
ไม่เป็นไร ใช่
มันเนียนมันกลมกลืนเนาะ
เนาะมันมัน
อืม
มันสนุกอ่ะมันเพลินน่ะ
เพลินเนาะ
กลมกล่อมกลมกล่อม
เออมันดูทั้งมันดูไปเรื่อยอ่ะ
จริง
อืมถ้ายูเอเอวันนี้ก็ชอบนะที่มันดึงๆอ่ะ
เนาะ นี่ว่ามันส่งกันหมดอะเพลงท่า
เออ
ภาพการเต้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อย่างที่บอกตอนแรกฟังเพลงอ่ะมันก็แบบสดใสอ่ะ
อืม
แต่พอดูท่าเต้นแล้วก็ตกใจ
เพลินเพลิน
ใช่
แล้วก็อาต้องดูให้ชินว่่าฉันแต่งแรงนะจ๊ะ
ใช ใช่
เนี่ยมันแรงมันแรงแบบมันแรงแบบเพลินๆเนาะ
ต้องนี่ แรงนะ
ใช่มันแรงแบบ
มันไม่ได้แรงแบบไม่ได้แรงแบบดูจนเหนื่อยอะ
ไม่ได้ล็อกมากมันแบบ
อะไรเงี้ยเออเออใช่ไม่
ไม่ได้เหนื่อยแบบ
มีมัน
ได้เหนื่อยใช่
ไม่ได้ฟาดไม่ได้
ไม่ฟาดแบบ
ไม่ได้แบบ
ฟาด
นั้นอะดูแบบเพลินมาก
เออเพลินดูโยกโคกไปเรื่อยๆหมุนหมุน
อ่ะจบแล้วดูอีกรอบนึง
หมุนหมุนวาดวาดโยกโยก
เออ
ดอดอ ไม่ได้เหนื่อย
เต้นจนฟ้ามืดอ่ะ
เออจริง
จริงผิ
เออ
รู้เลยอ่ะ
วสีผิวนัตตี้สวยมากเลยอะ
เนาะ
เนาะ
อืมเขาตั้งใจทำแทนเลยเนาะ
อันนี้ว่ามันก็เขาเรียกว่าอะไรโดดเด่นขึ้นมา
ใช่ป่ะแต่มัน นัตตี้เนาะ
เออมัน
เหมือนกันนะ
เงาเงาด้วยอ่ะ
โดดเด่นอะแล้วผมดำอะ
เขาทาเขาเขาแบบเหมือนเหมือนฉีดสเปร
เขาทำใช่ป่ะหรือไม่ใช่เหงื่ออ๋อ
ทา oil
ย์แบบ
อ๋
ปะ
ต่อเพราะว่าตอนขึ้น
อ
stage ก็ตัวเงาเหมือนกัน
ตัวเงาใช่ไหม
อ๋อ
ใช่พอไป stage ต่างๆอ่ะ
เออมันสวยนะ
ซัมเมอร์ไง
เออนี่ก็เห็นคอมเมนต์แฟนคลับก็บอกโอ๊ยดีมากเลยนัตตี้แบบผิวเจอแดดแล้วแบบเก๋
เลิศ
อ
นี่นี่โอ้โห
หู
ืม
ถ้าทีมัน rerun มาเจอ
ช็อตเปิดเสื้อ ช็อตเปิดเสื้อ
เมื่อกี้ไม่ได้
ช็อตไปไหน
ตกใจตกใจเห็นไหม
เออ
ตกใจ
เดี๋ยวสีผม
พี่ซูดี้
สีของ
ของ
เหรอ
สีของจูดี้สวยอ่ะ
พี่จูดี้ก็สวย สวย
จริง
สารระเบิดจริง
อืม
จังหวะกวาด
ช็อตเดี่ยวโซโล่ของนัตเต้อะ
นิดอืมกวาดทรายไปเลยจ้ะ
อ๋อนี่ไงเบลก็เลยบอกว่า
ลุกขึ้นมานะ
ขึ้นมาเต้นดี
ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ
เป็นแบบนี้พอ
ๆลุกขึ้นมาเต้นดี
ลุกขึ้นมาเต้นดีๆ
เออ
ๆใส่มันเข้ากางเกง
เออเดี๋ยวเธอจะเปื้อนทรายเอานะ
อ่ะ
ติดตามน้องๆต่อไป
เออ
ใช่
เอากำลังใจช่วย
นาทีนี้ต้องให้บอกแล้ว
อยากให้ได้สักรางวัลนะปีเนี้ย
เออไม่แน่
จริง
มัน
นะไม่
เออ
ต้องได้นะ
แน่
ลุ้นนะขึ้นชาร์ตมาแล้ว
อืมอืม
ใช่ปีนี้งาน
นี่ฟังทุกวันเลย
งานประกาศรางวัลนะ
เออเพลงมันเป็นเพลงฟังด้วยนะอันเนี้ย
ไอ้
คิดออนไลน์คือหนึ่งในใจของฉันเลย
อืมฉันรอให้กำลังใจคิดออนไลน์เลยนะใน
เออ
อืม
ปีเนี้ยกับทุกเวทีเลย
งงไหมอยู่ๆก็โดนตก
เออ
โดนตก
งงงง
เอองงมากอ่ะ
งง
ตั้งแต่ไมดาทัสแล้วก็มาอันเนี้ย
วันนี้ก็คือ
อืม
เออ
ยังไม่หยุดเลย
ยอมจริงว่ะ
ยอมจริง
โอเคใครดูแล้วเป็นไงนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe ทุกๆช่องทางของ Trasher ด้วย
ได้เลยค่ะ